เข้าสู่ช่วงที่สองของเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับดูข่าวซะหน่อยฮะที่ประชุมกสทชครั้งที่ สามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมติเห็นชอบกำหนดวันประมูลคลื่นความถี่วิทยุ เอฟ เอ็ม สำหรับการให้บริการกระจายเสียงประเภทธุรกิจนะครับในระดับท้องถิ่นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับเอ่อเพื่อเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบบใบอนุญาตให้สามารถออกอากาศต่อได้หลังวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับการประมูลครับจะเกิดขึ้นนะก็เป็นไปตามกฎหมายบัญญัตินะครับให้การอนุญาตใช้คลื่นความถี่วิทยุประเภทธุรกิจต้องใช้วิธีการประมูลนะครับซึ่งทางกสทช.ได้ออกประกาศหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขการประมูลคลื่นความถี่สำหรับการให้บริการวิทยุกระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม ประเภทธุรกิจในระดับท้องถิ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วจำนวน สองพันห้าร้อยเจ็ด คลื่นความถี่นะครับจากนั้นก็มีผู้ประสงค์ที่ยื่นคำขอรับใบอนุญาตตามประกาศเชิญชวนและมีการพิจารณาจนได้ผู้ผ่านคุณสมบัติซึ่งทางสำนักงานกสทช.ได้ประกาศรายชื่อนะครับผู้ผ่านคุณสมบัติแล้วก็มีสิทธิ์เข้าร่วมประมูลให้ทราบแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาจำนวน สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด นิติบุคคลจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คลื่นความถี่นะครับที่จะต้องเข้าสู่ขั้นตอนของการประมูลนะครับส่วนทางธนาคารออมสินนะครับเขาก็เชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษทั้งแบบ ห้า เดือนและ เจ็ด เดือนนะครับเอ่อเผื่อเรียกพิเศษ ห้า เดือนอันนี้รับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือนนะครับรับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับรับฝากทั้งบุคคลธรรมดานิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีนะครับฝากได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะฮะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับสำนักงานกสทช.ครับจะดำเนินการในการทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยพิบัติและเหตุฉุกเฉินนะครับ Emergency Warning System นะครับผ่านทางโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอล สิบเอ็ด ช่องนะครับซึ่งใช้โครงข่ายของททบห้านะครับโดยการทดสอบในครั้งนี้นะครับเป็นความร่วมมือระหว่างทางสำนักงานกสทช.กับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะครับซึ่งเป็นผู้ให้บริการในโครงข่ายทีวีดิจิตอลหรือว่ามัก โดยสถานีที่จะใช้ในการทดสอบนะครับที่ภาคเหนืออันนี้ใช้ที่สถานีเสริมบ้านนาไร่เดี่ยวตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาและส่วนที่สถานีภาคใต้อันนี้ใช้สถานีเสริมหลังสวนนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรจะดำเนินการในการทดสอบในช่วงเวลากลางคืนของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะอันนี้วันพุธนะต่อเนื่องถึงพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับโดยการทดสอบแบบจำกัดพื้นที่จำนวนสองครั้งครั้งละหนึ่งสถานีนะครับโดยสัญญาณแจ้งเตือนเนี่ยจะไปปรากฏที่หน้าจอเครื่องรับโทรทัศน์ของประชาชนในพื้นที่ทดสอบที่สัญญาณจากโครงข่ายที่สองและโครงข่ายที่ห้าจำนวน สิบเอ็ด ช่องนะฮะโดยช่องรายการบนโครงข่ายอื่นอันนี้รับชมได้ตามปกตินะครับการทดสอบครั้งนี้ครับก็เป็นการดำเนินงานตามนโยบายแล้วก็แผนงานดำเนินงานที่สำคัญของกสทช.นะครับที่จะมุ่งในการ เสริมสร้างนะแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาระบบการแจ้งเตือนภัยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับส่วนเมื่อเร็วๆนี้ครับทางศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณะบุญใบชัยพฤกษ์นะครับประธานกสทชนะพร้อมด้วยผู้บริหารก็เข้าร่วมการทดสอบระบบนะครับ Advanced Mobile Location หรือว่า เอ เอ็ม แอล นะที่กองกำกับการศูนย์รวมข่าวกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษสำหรับระบบ เอ เอ็ม แอล เป็นระบบที่ใช้ส่งพิกัดของประชาชนนะที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงทีลดความสูญเสียแล้วก็สร้างความมั่นใจในความปลอดภัยของสังคมโดยรวมนะครับในยามเกิดเหตุอันกระทบต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินนะครับโดยในการทดสอบก็พบนะครับว่าผู้ที่ใช้งานระบบ เอ เอ็ม แอล นะโทรศัพท์ สามารถโทรศัพท์แจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะที่หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็ขอความช่วยเหลือนะฮะที่หนึ่งหกหกเก้าเนี่ยผ่านทางโทรศัพท์เคลื่อนที่ในระบบ Android เนี่ยแล้วก็พิกัดของผู้โทรฉุกเฉินก็สามารถแสดงบนหน้าจอแสดงผลของศูนย์รับแจ้งเหตุหนึ่งเก้าหนึ่งได้เลยอันนี้ที่ศูนย์ผ่านฟ้าแล้วก็ที่ศูนย์รับแจ้งเหตุหนึ่งหกหกเก้าหรือว่าศูนย์เอราวัณนะครับทั้งนี้ครับในส่วนของการโทรผ่านระบบปฏิบัติการ iOS นะทางสำนักงานกสทช.ก็อยู่ระหว่างการประสานงานกับทางบริษัท Apple South Asia ประเทศไทยจำกัดนะครับเพื่อให้ระบบ เอ เอ็ม แอล เนี่ยสามารถรองรับในการใช้งานของประชาชนได้ต่อไปนะครับวันนี้นะมอบเป็นกล่องแก้วสำหรับบรรจุอาหารจากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับตอบคำถามง่ายๆครับใน Facebook Live นะครับคำถามคือธนาคารออมสินที่เขาเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษทั้งแบบห้าเดือนและเจ็ดเดือนนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนะฝากเพิ่มไม่ต่ำกว่ากี่บาทนะครับครั้งละกี่บาทอันนี้ไปตอบคำถามกันนะครับช่วงที่สองนะฮะวันนี้เอาแบบสบายๆเอ่อปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเห็นโอ้โหไลฟ์ทีอะไรเนี่ยเอ่อผ่านทาง TikTok TikTok เนี่ยคนดูเยอะนะซื้อของเยอะนะเป็นหมื่นเป็นแสนนี่ไม่รวมยอดนะยอดบางทีเป็นล้านๆนะครับนะ <laughs> ไม่น้อยนะครับเดี๋ยวคุยว่าเอ๊ะทำไมมันกลับมาร้อนแรงขนาดนี้นะครับกับทางศาสตราจารย์วิทยวัฒน์รุ่งเรืองผลนะอาจารย์สาขาการตลาดของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์ครับผมถามอาจารย์อย่างนี้ครับทำไมอยู่ๆเทศกาล Live สดเนี่ยมันออกมาแล้วมันโอ้โหมันทำให้คนตื่นตาตื่นใจแล้วก็เข้าไปซื้อของอะไรของเขาเป็นจำนวนมากมันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอเคครับไอ้เรื่องไอ้เรื่อง Live สดลักษณะนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะในแพลตฟอร์มอย่าง TikTok เนี่ยครับมันเกิดกระแสแบบนี้ที่จีนมาเป็นระยะระยะตั้งนานแล้วนะครับที่เพียงแต่ในไทยเองนะครับเรายังไม่ค่อยเห็นกระแสแบบนี้
อืม
ผมเข้าใจว่าปีนี้อาจจะเป็นหนึ่งคือทั้งตัวผมใช้ว่าอัลกอริทึมนะครับแล้วก็ความนิยมแล้วก็ตัวฐานของแพลตฟอร์มเองเนี่ยก็กำลังบ่มได้ที่เลยรวมถึงตัว influ ที่ขายของนะครับก็ฝึกวิทยายุทธกันมาพอสมควรนะครับก็เลยเลยปีนี้ถึงได้เห็นปรากฏการณ์ของการไลฟ์สดหรือแม้กระทั่งต้องเรียนว่านอกจากเจนนี่เองแล้วเนี่ยครับเราจะเห็นแบรนด์นะครับอย่างเช่นลากาชนะครับก็ประสบความสำเร็จในการไลฟ์สดวันเดียวก็ได้เป็นหลักร้อยล้านของแบรนด์เขาเองนะครับซึ่งพวกนี้ก็ก็มาจากการเตรียมการเพราะฉะนั้น
อืม ครับ เออ
เวลาเราเราเราเห็นปรากฏการณ์พวกนี้ครับเราเราต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่ามันไม่ใช่ one shot เนาะคือแบบว่าครึ่งวันวันเดียวขายได้เป็นหลักร้อยล้านนะครับแต่ว่ามาจากการสะสมฐานนะครับ
อืม อ๋อ มาจากการสะสมถามก็คือเปิดไลฟ์มาเรื่อยๆ แล้วตลอดมันมีคนเข้ามา follow อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้น
ถูกถูกถูกครับใช่ใช่
ยอดมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ถูกครับ
อย่างเงี้ยมันก็เลย
ถูกเขามีผู้ติดตามแบบจากจากหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ช่องเขาเนี่ยทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะครับ
อืม
ก็คือถ้าถ้าถ้าอธิบายง่ายๆนะครับก็เหมือนเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนเหมือนเราจากเดิมครับเราเราเราเป็นเจ้าของตลาดหรือเราเป็นเจ้าของช่องเจ้าของสื่อดีกว่าครับ
ครับ
จากจากเล็กๆจนกระทั่งเรามีเรามีสาวกเนาะเรามีผู้ติดตามจำนวนมากครับ
อืมอืมอืม
นะเออจริงๆอ่ะก็ถ้าถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับเนี่ยอย่าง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 ท่านอาจารย์วีระท่านไลฟ์ขายหนังสือจากอะไรตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วที่ที่เอาที่ที่มีผู้ติดตามเยอะทำไมหนังสือขายได้จบไวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าท่านสะสมฐานมานานผมคิดว่าแบรนด์หรือว่าตัวเจ้าของช่องหลายๆช่องนะครับก็เหมือนกันครับเขาสะสมฐานเข้ามาจนสุกงอมแล้วแล้วก็ได้ทั้งความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเนี่ยมันเลยมันเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จอันนี้ผมว่าหนึ่งฐานลูกค้าสองคือตัวช่องเขาเองเนี่ยครับก็เป็นช่องที่ต้องถือว่าเป็นช่องที่มี
<laughs> ครับ เออ เออ
ranking ค่อนข้างดีในแพลตฟอร์มแน่นอนครับเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยครับก็ก็อยากจะคบกับ influ ที่มีผู้ติดตามเยอะหรือทำคอนเทนต์น่าสนใจที่ TikTok เขาเรียกว่ามีคอนเทนต์ mass ติดต่อกันหลายๆคอนเทนต์เพราะฉะนั้น
อืมอืม
ranking เขาดีแปลว่าเวลาเขาทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยช่องจะเป็นคนหรือหรือตัว TikTok เนี่ยก็จะเป็นคน feed ลูกค้าให้
อืมอืม
เหมือนกับเวลาเราดูอยู่นะครับถ่ายอยู่ทำไมเราเห็นบางชิ้นส่วนหนึ่งตามความสนใจเราอีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับ ถ้าสมมติผมผมสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยครับแล้วมีคนทำช่องเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะก็อาจจะมีแค่อาจจะมี แล้วแล้ว TikTok จะ feed อะไรมาให้เราดูอันนี้แหละครับเขาก็จะดูตามความนิยม
อืม อืมอืม
ของช่องนั้นๆนะรวมถึงไอ้พวกไลฟ์สดขายของบางครั้งถ้ามีการเตรียมตัวมาก่อนเนาะอย่างของพวกแบรนด์เนี่ยครับเขาจะคุยกับพวกเอ่อ
อืม ครับ
TikTok Lazada Shopee เอาไว้ก่อนเลยนะเฮ้ยวันนี้ผมจะไลฟ์นะผมมีของในสต็อกห้าสิบล้านนะผมจะไลฟ์ขายนะคุณออกคูปองอะไรมาช่วยบ้างคุณจะ
อืม อืม อืม
feed ลูกค้าอะไรมาช่วยผมบ้างก็ต้องไม่ลืมว่าเจ้าของแพลตฟอร์มพวกนี้ก็ได้เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าเทียบง่ายๆอ่ะผมนึกถึงการทำอีเวนต์มากกว่าครับ
อืม ครับ
พวกนี้คือว่าที่เราเห็นเนี่ยคือการทำอีเวนต์นะแบบที่เราเห็นมหกรรมประเภทอ่ะถ้าถ้าอธิบายง่ายๆแล้วเราบอกว่าสัปดาห์หนังสือเนี่ยนะหนังสือมันขายดีเนาะ
เออเออ เออ
แล้วแล้ว
แล้วทำไมมันต้องมาลดราคามาอะไรแข่งกันอีกใช่ไหม
หรือหรือยุคนึง Commart อย่างเงี้ยครับ ถูกถูกถูกคือมาลดราคามาลดสต็อกของคือ
เออ
ว่าเทียบง่ายๆเราเราผมว่ารุ่นเราอาจจะชินกับพวกสัปดาห์หนังสือเนาะ
ครับ
เราเราไปหาทั้งมีมีทั้งหนังสือใหม่มีทั้งหนังสือรู้สต็อกตัดเลยสองเล่มร้อยสามเล่มร้อยจัดบุฟเฟ่มันเลยสนุกนะครับอันนี้อันนี้ถ้าเทียบกับเทศกาลไลฟ์สดผมคิดว่ามันคล้ายๆกันแล้วบางครั้งยอดขายในมหกรรมเนี้ยวันเดียวอาจจะเท่ากับยอดขายครึ่งปีของของ
เออเออเออ อ๋อ เออ
ของบริษัทก็ได้นะหรือของสามเดือน
อ๋อ คือคล้ายๆกับว่าถ้าอย่างนี้หมายความว่าก็ก็ต้องหาช่องทางที่ช่วยกระตุ้นให้มันเกิดความเร้าอารมณ์ในการที่จะจูงใจให้มาซื้อของผลิตภัณฑ์อะไรตรงนั้นด้วยอันเนี้ยเป็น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 สิ่งสำคัญใช่ไหมที่ที่อาจารย์พูดถึงว่าเขาทำ
แต่มันถูกเตรียมการมา ถูกถูก
TikTok เนี่ยเออก็ไปชวน Lazada ไปชวน Shopee ไปชวนที่นู่นที่นี่เนี่ยเอ้ยมีคูปองหรือเปล่ามาช่วยลดราคาหน่อยสิพอเขาเห็นปุ๊บเฮ้ยไลฟ์สดอยู่เว้ยไอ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 กินข้าวมันอร่อยพูดแล้วพูดอีกเนี่ยแต่ว่ามันไม่น่าสนใจเท่าไหร่เฮ้ยคูปองลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ อ่าใช่ครับ อ่า อ่าถูกถูกครับพวกพวกพวกนี้คือแบรนด์จะทำนะครับแต่ว่าถ้าเป็น
โอ้
influ อย่างของเจนนี่ที่เรียกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสดออนไลน์และจัดมหกรรมแบบนี้ครับหนึ่งแปลว่าเขาต้องมีของของเขาเตรียมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเทศกาลเจนนี่เนี่ยที่เขาเก่งคือหนึ่งเขามีของของเขาสองเขามีของของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เอามาฝากเขาขายอยู่แล้วเนาะแล้วสามคือเขาเขาเขาซอยสล็อตเวลาออกมาเป็นช่วงสั้นๆแล้วก็แล้วก็เรียกว่าจะเรียกว่าเป็นเป็นดราม่าเป็นความไลฟ์ก็ได้นะก็คือเสน่ห์ของความไลฟ์เขาก็คือว่าเฮ้ยและฉันก็ชวนคนดังเข้ามาเนี่ยครับมันเลยมีปัจจัยที่เป็น
อืม ครับ เออ อืมอืมอืม อืม
multiplier พอคนพอพอมีคนดังเข้ามาสินค้าลดราคาเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นแบรนด์เนี่ยมักจะใช้โปรโมชั่นเป็นตัวดึงดูดแต่ว่าถ้าเป็นเป็นแม่ค้าลักษณะนี้นะครับก็เรียกว่ามันจะเป็นกึ่งกึ่งเป็นช้อปปิ้งบวกบวกบวก
อืมอืมอืม
entertainment เนาะ
อืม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 
เออมันก็เลยทำให้พอมีคนดังเข้ามาเยอะๆเฮ้ยของก็ถูกด้วยคนดังก็เข้ามาเราก็เข้ามาดูนะฮะแล้วก็ช่องก็ยิ่งยิ่งส่งคนเข้ามายิ่งมีคนดูเยอะ
อืม
ช่องก็ยิ่งส่งคนเข้ามามากขึ้น
อืมผมนึกถึงอย่างนี้คล้ายๆกันนี่ไหมอาจารย์คือวิธีการทำการตลาดผมว่าคงคงคงจะออกมาในลักษณะนี้ไหมไอ้เมื่อก่อนเนี่ยที่เราเห็นในทีวีไดเรกอะนะอ่าถ้าเรามอง TikTok ก็เป็นเป็นทีวีเป็นโทรทัศน์เนี่ยเอ่อก็คือทีวีไดเรกที่เป็นจินนี่เนี่ยไอ้เจนนี่เนี่ยถูกไหมฮะเป็นเป็นเป็นทีวีไดเรกแล้วตัวเจนนี่กับตัวยิวเองเนี่ยอ่าก็เป็นจอร์ดกับอะไรลาซาร่า
เนี่ยครับ อืม อืมอืมอืม ครับ อืมอืมอืม
<laughs> ใช่ไหมแล้วก็เอาคนมาตรงกลางเนี่ยเอามาขายของอ่ะเอาชวนอ้ำมาชวนคนนู้นคนนี้มาเขาก็หาคนมาตรงกลางเขาเขาเขาก็ทำอย่างนี้คล้ายๆอย่างนั้นไหม
ให้ก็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 คล้ายๆอย่างนั้นครับเพียงแต่ว่ามันมีความสดมากกว่าเท่านั้นเองซึ่งการที่คนจะจับรายการสดในลักษณะนี้ได้นะครับแล้วก็ขายของไปได้เรื่อยๆเนาะทุกๆห้านาทีสิบนาทีเปลี่ยนชิ้นแล้วอธิบายสินค้าได้พวกเนี้ยถามว่าใหม่ไหมในจีนเราเคยเห็นมาแล้วเนาะ
อ่า ครับ อืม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  ครับ
ที่ที่บอกว่าตั้งคิวเลยแบบว่าสิบห้าวินาทีสินค้าหนึ่งตัวปัดออกปัดออกปัดออกปักตะกร้าเข้ามาช็อปอันเนี้ยเราก่อนก่อนหน้านี้สักสองปีเราก็เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้เนาะเออแล้วในจีนเนี่ยทำกันเป็นเรื่องปกติดีกว่า
เออใช่ <laughs> คือ คือบางทีผมเห็นอย่างนี้คือ มันก็ต่างกับพิมรี่พายใช่ไหมอันนี้อันนี้อันนี้ผมถามแบบเออผมผมผมก็ปรากฏการณ์พิมรี่พายนี่ก็เป็นคนหนึ่งนะที่ที่เห็นยอดขายอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยอันเนี้ยมันต่างกันยังไงผมถามอย่างนี้ดีกว่า
จริงๆปรากฏการณ์คล้ายกันครับแต่ว่าแพลตฟอร์มที่เลือกใช้ต่างกันแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ที่เจนนี่เขาประสบความสำเร็จเพราะว่า บนแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยครับเขาเขาฐานมันใหญ่
อืม
แล้วก็อัลกอริทึมข้างหลังนะครับในการปลักตะกร้าในการทำงานเนี่ยแล้ว business model เขาต่างกันด้วยนะครับพิมรี่พายเนี่ยเขาเขาเหมือนกับเขาไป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 ติดต่อรับของมาแล้วเอามาขายเนาะแล้วก็เขาได้เขาเป็นแม่ค้าเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนจัดการบริหารเนาะสต็อกของส่วนหนึ่งด้วยอีกส่วนหนึ่งอาจจะให้ให้ให้แบรนด์ส่งไปให้แต่ว่าเขาเนี่ยได้ส่วนต่างแต่ว่า
ครับ อ่าอ่าอ่า เขาเป็นแม่ค้า อ่า อ่า แต่เจนนี่นี่เป็นนายหน้า
ปรากฏการณ์เจนนี่เนี่ยเจนนี่เป็นนายหน้าก็คือเป็นกึ่ง influ ผสม business model เขาผสมกันคือจ้างฉันฉันคิดเธอห้าห้าหมื่นแปลว่าฉันให้เวลาเธอสิบนาทีนะอ่าแล้วก็ถ้านับเป็นชิ้นนะฉันคิดอยู่ที่พันชิ้นฉันคิดห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าโมเดลเจนนี่เนี่ยมันจะเหมาะคือพิมรี่พายเนี่ยเราต้องมีของค่อนข้างเยอะถึงจะคุ้มเพราะว่าสล็อตหนึ่งเราต้องจ่ายเขาเป็นล้านดีกว่าเนาะแต่ว่า
อืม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  อืม อืม ครับ อืม
ของของเจนนี่เนี่ยผมว่าเขาเก่งตรงที่ว่าเขาซอยสล็อตเวลาครับ
เพราะว่าถ้าฟัง
เนาะเขาซอยสล็อตเวลา
เออ
อืม
ถ้าฟังอย่างนี้แสดงว่าจุดแข็งของเขาคือ follower คนติดตาม ที่มันเป็นหลักเป็นล้านอะไรอย่างนี้ถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับหนึ่ง หนึ่งคนติดตามแล้วก็สองคือวาไรตี้ของสินค้านึกถึงภาพสิครับว่าสมมติสมมติผมจะไปไปบางช่องเนาะติดต่อเขาเนี่ยของผมต้องมีสต็อกคือถ้าไม่คุยกันที่หนึ่งหนึ่งล็อตที่เขาไปขายสองล้านสามล้านเนี่ยไม่ต้องมาคุยละเนาะอย่างพิมรี่พายยุคหนึ่งก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับล็อตหนึ่งแบบผมมีของแบบว่ายอดขายสักสี่ห้าหมื่นแสนสองแสนนี่อาจจะไม่คุ้มเลยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเจนนี่เนี่ยอย่างที่บอกว่าสตาร์ททิ้งผมจ่ายที่ห้าหมื่นเพราะฉะนั้นห้าหมื่นต่อให้ผมคิดว่าผมขายไม่ได้แต่แบรนด์ผมปรากฏผมก็คิดว่าเป็นค่าโฆษณาถ้าของผมขายได้พันชิ้นผมก็คิดง่ายๆเลยอ๋อชิ้นละห้าสิบบาทเนาะกำไรขาดทุนไม่เป็นไรผมผมตัดจบได้แค่นี้นะเพราะว่าเดี๋ยวสล็อตเวลาหมดละผมยอมขาดทุนก็ได้เดี๋ยวสินค้าเป็นที่รู้จักเองและเดี๋ยวอย่างที่เรียนนะครับว่ารวมถึงต้องใช้แพลตฟอร์ม
อ่า อืมอืมอืม ครับ อืม
TikTok เนี่ยครับพอพอผมเอาพอผมมา Live สดหลังจากนั้นเพื่อขายของเนี่ยภาพผมภาพของเจนนี่ที่ออกด้วยกันเนี่ยมัน TikTok จะเป็นคน feed ลูกค้ามาให้เพราะฉะนั้นหลายคนถึงได้บอกนะครับว่าพอไปพอยอมจ่ายตรงนี้แล้วเนี่ยนะมันทำให้ช่องเดิมเขาอะติดตลาดมากขึ้นแล้วก็อัลกอริทึมของของ
ครับ
TikTok feed คนมาให้เขามากขึ้นก็ทำให้เขาเพิ่มโอกาสในการขายมากขึ้น
อืม อืมอืมอืมก็แสดงว่าคือคือคือผมกำลังนึกอย่างนี้อาจารย์คือผมเนี่ยได้ยินมาว่าตอน Live สดเนี่ยนะคือผมไม่รู้นะว่าจริงเท็จประการใดนะแต่เขาบอกว่าไอ้มันจะมีทีมงาน
อืม
TikTok เลย นะไปอยู่ข้างหลังบ้านเลยอยู่กับเขาอะอยู่กับเจนนี่อยู่กับทางยิวอะไรเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
เออแล้วถ้ามันมีปัญหาตรงไหนหรือว่ามันจะต้องช่วยอัลกอริทึมอะไรที่มันจะต้องสั่งงานอะไรเป็นพิเศษเนี่ยเขาทำให้เลยตรงนั้นอันเนี้ยมันเลยเป็นจุดแข็งของเขาว่า ว่าว่าว่าทำให้คนติดตามแล้วก็การ Live สดถึงแม้ว่าเราไม่ได้ชอบ
เป็นเป็นเป็นไปได้ครับ
มันยัดเยียดมาให้เราดูได้เลย
เป็นเป็นไปได้ครับเพราะอัลกอริทึม feed อย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าจะจะนั่งอยู่ด้วยหรือจะอยู่กันที่ออฟฟิศเขาแต่ว่าแต่ว่าดูสดแล้วเห็นข้อมูลหลังบ้านแล้วแล้วประสานกันอันนี้ทำได้หมดเลยก็ก็ต้องเรียนครับว่าที่จริงอะครับมันเป็นการเขาเรียกว่าได้รับประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่ายเนาะ
อืม
อืมก็คือตัว TikTok เองก็เป็นแพลตฟอร์มเหมือนเหมือนเหมือนเป็น media ครับถ้าคิดง่ายๆว่าเจ้าเจ้าของช่องนะเขามีช่องให้ออกอากาศแล้วมีแล้วมีคนดังมาจัดรายการขายสดในช่องเขาแม้กระทั่งถ้าลองนึกถึงภาพดีครับว่าแม้กระทั่งฟรีทีวีนะครับเนาะถ้ามีถ้าถ้ามีคนมามามาทำเหมือนทีวี
ครับ ครับ
direct ครับแล้วมีคนติดตามเยอะๆนะเพียงแต่ว่าก็ผมว่าตัวช่องก็
อืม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 
happy อย่างนี้ดีกว่าเนาะถ้าถ้ามีคนดูเยอะๆเรตติ้งดีแล้วก็สามารถได้ส่วนแบ่งจากรายได้ค่าโฆษณาได้ผมว่าเจ้าของช่องก็
อืม
happy ไอ้คนขายของก็ happy ผมว่าก็ก็ไม่ต่างอะไรกับวงการสื่อที่ระยะหลังเราเห็นทางช่องกับทางผู้จัดดังๆนะครับตกลงกันในเรื่องของแบ่งแบ่งรายได้จากการจัดรายการเนาะ
ครับ อืม
เออมันมันก็สมประโยชน์กันอันนี้ผมว่าไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเพียงแต่ว่าเอ่อบน
อืม
TikTok เนี่ยครับข้อดีคือเขามี เขามีระบบหลังบ้านนะที่เรียกว่าปักตะกร้ามันทำให้เอ่อตะกร้าใครตะกร้ามันนึกออกนะคือคืออย่างอย่างของพิมรี่พายเนี่ยมันจะรวมในตะกร้าพิมรี่พายแล้วเขาจัดการแต่อันเนี้ยครับแต่ละร้านเองมีตะกร้าของตัวเองเอง
อืม ครับ
แล้วก็โยงกับ TikTok เนาะมีสถิติของตัวเองเองจัดการส่งของตัวเองเองซึ่งมันคล่องตัวกว่าไม่เป็นภาระให้กับตัวเจ้าของร้านที่จำเป็นจะต้องมาบริหารจัดการแต่ตอนนี้ร้านย่อยๆอ่ะเพราะฉะนั้นของเจนนี่เขาอารมณ์เหมือนเขาเป็นเจ้าของตลาดมากกว่าครับจะบอกอย่างนั้นก็ก็ไม่เชิงนะแต่แต่อธิบายอย่างนั้นก็ได้เป็นเจ้าของตลาดแล้วก็เอาเวลาของตัวเองมาซอยเป็นล็อตย่อยๆเหมือนซอยเป็นเป็นล็อตเล็กๆเล็กๆเป็นแผงเล็กๆครับแล้วให้คนเข้ามาแล้วเขาก็ช่วยโปรโมทขายให้ด้วย
อืมอืมอืม อืม อืม ครับ
แต่รายได้วิ่งไปที่แต่ละตัวของของพ่อค้าแม่ค้าเขาเอง
ครับอาจารย์ไอ้ปรากฏการณ์เนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนผีพุ่งใต้หรือว่าเหมือนแบบพลุไหมมันคือสว่างมาทีปุ๊บแล้วมันก็หลังจากนั้นมันก็หายไปหรือว่ามันมันจะมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วมันจะเปลี่ยนคนไปอะไรอย่างนั้นมากกว่าไหม
ผมผมเชื่อว่าพอพอจากตรงนี้ประสบความสำเร็จเนี่ยเบื้องหลังคงมีคนถ่ายทอดวิทยายุทธคุยกับ TikTok อ่ะผมเชื่อว่าทั้งฝั่งแบรนด์ทั้งฝั่ง influ เนี่ยครับตอนนี้น่าจะมีคนพยายามทำการบ้านแล้วจากแบบนี้ส่วนจะประสบความสำเร็จได้เข้าได้เหนือกว่าได้ด้อยกว่าผมคิดว่าอันนี้แล้วแต่เคสแล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าเรายังน่าจะมีโอกาสเห็นปรากฏการณ์แบบนี้อีกแต่ว่าจะแรงแค่ไหนอาจจะแผ่วกว่านี้แต่ว่ามีความถี่มากกว่านี้ก็เป็นไปได้ครับอ่ะผมเชื่อว่า
อืม
มาหนึ่งตอนนี้ตอนนี้นะครับเศรษฐกิจไม่ดีเอ่อตัวตัวแบรนด์ตัวเจ้าของกิจการเองพยายามอยากระบายสินค้าอยากขายของแล้วก็ตัวนี้มันเห็นผลเร็วแล้วก็ต่อให้เฟลก็เจ็บไม่เยอะเอางี้ดีกว่าเนาะคืออย่างที่บอกว่าหลักหมื่นหลักแสนก็ก็ได้มันก็น่าลองอ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ครับ อืมอืมอืม
ปีนี้จนถึงปีหน้าน่าจะเห็นปรากฏการณ์แบบนี้อีกเยอะเพียงแต่ว่าจะมีแบบเจนนี่คนที่สองคนที่สามที่ดังขึ้นมาเป็นแถวหน้าแบบนี้หรือเราจะเห็นเป็นระดับกลางๆนะครับแต่เขาก็ขายเข้าไปได้เรื่อยๆนะ
ครับ อ่า อ่า
low low profile อาจจะไม่ดังเท่าแต่ว่า operate แล้วก็ high profit นะ
ครับเออแต่ว่าที่เห็นชัดเนี่ยอาจารย์ผมผมว่าไอ้วิกฤตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะอย่างตอนโควิดเกิดพิมพ์ริพาย
อืม
แล้วก็ตอนตอนเนี้ยคือเศรษฐกิจไม่ดีหนี้ครัวเรือนสูงเนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ <laughs> นะอันเนี้ยมันมาเกิดมาเกิดเจนนี่เนาะ
อืม ครับ
แสดงว่าทุกวิกฤตมันมีโอกาสในช่องทางของมันเองเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช่แบบโอ้โหมันจะแบบเราจะทิ้งไปซะทุกศาสตราจารย์วิทยวัฒน์รุ่งเรืองผลนะครับอาจารย์สาขาการตลาดของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะครับของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะก็ต้องบอกนะครับว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี่มันก็โอ้โหสร้างความประหลาดใจนะของหลายคนนะโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าในยุคเก่าเนี่ยว่าโอ้โหอะไรเนี่ยสิบนาทีสิบห้านาทีทำไมมันขายของกันได้เยอะขนาดนั้นเป็นร้อยล้านเป็นสิบล้านยี่สิบล้านอะไรพวกเนี้ยนะหลายคนก็งงโอ้โหปักตะกร้าทีมันคืออะไรนะแล้วขายส่งของไปทำไมมันมีแบบตีกลับมาด้วยนะทุกคนแบบเจออะไรที่แบบ มันเกิดขึ้นใหม่จริงๆนะฮะแต่เราก็ต้องค่อยๆศึกษานะฮะแล้วก็หาทางร่วมกันทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมณัฐพงษ์ลาไปก่อนวันจันทร์กลับมาเจอกันวันนี้สวัสดีครับ